สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรักแล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจรับไว้เป็นพลังพลังงานดีๆนะคะ พลังงานบวกๆนะคะ ในทุกๆวันนะคะ ฟังแล้วมีความสุขนะคะ เพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเรื่องราวของเรามันไปต่อได้หรือไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ พี่อาคาส่วนตัวหรือว่าการจับไพ่ด้วยตัวเองมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่ไม่ตรงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ฟังไว้เป็นอะไรที่สนุกสนุกนะคะ ทีนี้ topic ของเราวันนี้เราจะมาเล่นนะคะ เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่าใครนะคะกำลังจะเข้ามาบอกคุณว่ารักนะคะ ใครกำลังจะเข้ามาบอกคุณว่ารักสามไพ่นะคะรูปสามรูปภาพเหมือนเดิมโฟกัสรูปภาพที่หนึ่งค่ะ รูปภาพที่สอง รูปภาพที่สามนะคะ ทำสมาธินะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ใครกำลังจะเข้ามาบอกคุณว่ารักนะคะ เรามาดูซิใครนะ ใครกำลังจะเข้ามาบอกคุณว่ารัก The Chariot นะคะ คนที่เป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา คนที่ดื้อดึงนะคะ คนที่เป็นนักสู้นักรบเหมือนกันนะคะ ดุดันนะคะ ทำอะไรต้องทำให้ได้ แล้วก็จีบก็ต้องจีบให้ได้ ชอบก็คือชอบนะคะ ทำอะไรก็พูดจาตรงๆนะคะ ถ้าได้ชอบได้จีบแล้วคือนะคะ ไม่ยอมแพ้นะคะ ต้องตามจีบเธอให้ได้ ต้องให้ได้เธอมาครอบครอง The Star นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง หรือเป็นคนที่โดดเด่นในวงสังคม popular ของเขานะคะ การเริ่มต้นการปรับความเข้าใจนะคะ เจ็ดเหรียญ เป็นคนที่มั่นคงนะคะ แล้วก็รักเดียวใจเดียว เป็นคนที่ขยันทำงานนะคะ ขยันขันแข็งมุ่งมั่นและจริงจัง เป็นคนคิด คิดเยอะเหมือนกันนะคะ คิดเยอะคิดมาก เป็นการประมวลผล การปรับความเข้าใจ การพูดคุยนะคะ เขาเป็นคนขยัน ขันแข็ง หนักแน่นนะคะ หนักแน่นดื้อดึงนะคะ เด็กถือถ้วย เป็นคนที่ทันสมัย นะคะ เป็นคนที่อ่อนกว่าคุณนะคะ อายุอ่อนกว่าคุณก็ได้ หรือว่าอายุมากกว่าเขายังคงเป็นเด็ก ยังคงมีนิสัยเป็นเด็ก ยังคง friendly ยังคงดูอ่อนกว่าวัย หรือว่าสมวัยนะคะ แต่งตัวทันสมัย นะคะ ดูดีอยู่เสมอ มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่แบบทันสมัยอะค่ะ ดูดี ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่มีทักษะในการพูดการจานะคะ ชอล้อพูดจาเก่งนะคะ contact งานนะคะ นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะ ใช้วาจาในการพูด ในการพูดคุยนะคะ เป็นคน หนักแน่นขยันนะคะ เป็นคน มุทะลุมากๆนะคะ หนึ่งดาบนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ การการชัดเจนในเรื่องราวของความสัมพันธ์ การมาบอกรัก การมาได้รับชัยชนะ การมาใช้ การมา มาชนะหัวใจของคุณนะคะ เหมือนกับว่า คุณอาจ คุณกับเขาอาจจะได้เจอกันออนไลน์ก็ได้นะคะ ได้เจอกันออนไลน์แล้วก็ได้เจอกันออนไลน์ คุยกันออนไลน์ แล้วก็ได้มาเจอกันนะคะ นัดเจอกันอะไรแบบนี้นะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ เก้าถ้วย ตัวตนของเขาออกมาแล้วนะคะ อย่างที่บอก เป็นคนที่ มุทะลุมากๆเลย จริงๆ เขามีทุกอย่างพร้อมค่ะ หน้าที่การงานการเงินนะคะ เป็นคนที่ขยันทำงาน เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์กับตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อาจจะดูคาสโนวา คาสโนวี เพราะว่าเขามีความสุขกับตัวเองนะคะ เขาสามารถดูแลตัวเองได้ เขาสามารถทำอะไรก็ได้ เดินทางไปไหนก็ได้นะคะ เที่ยวท่องเที่ยวด้วยตัวเอง ท่องเที่ยวคนเดียวก็ได้นะคะ ดูลักษณะเหมือน เหมือนเจ้าชู้ เหมือนคาสโนวา อะไรก็ตามแต่อาจจะเป็นคนที่มีบทเรียนนะคะ มากมายมาในชีวิตของเขา อาจจะผ่านเรื่องราวดีไม่ดีมาอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นคนที่ใช้ชีวิตสุดๆเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์กับตัวเองนะคะ มีพร้อมทุกอย่าง ขาดความรัก ขาดการแต่งงานนะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่จะทำอะไรก็ต้องประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ต้อง เป็นคนแน่วแน่ แล้วก็จริงจังเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา เป็นคนทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา มีไลฟ์สไตล์นะคะคือด้วยความที่ว่าเขาเป็นโสดอ่ะ เขาเป็นโสด เขามีการทำงาน ต้องติดต่อผู้คนอย่างมากมาย หรือว่าอะไรก็ตามแต่ เขายังคงเป็นคนที่ทันสมัยอยู่เสมอนะคะ เรียนรู้อะไรกับปัจจุบันแล้วก็อนาคตได้ดีเสมอนะคะ คนคนนี้ เขามองหาความรักความสัมพันธ์แบบจริงจัง แล้วก็มั่นคงนะคะ อยากที่จะเข้ามา ชัดเจน เขาจะมาชนะหัวใจของคุณนะคะ หนึ่งดาบเป็นการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันเคลียร์เรื่องราว ต่างๆนะคะ มันจะได้รับความความกระจ่างเกิดขึ้นนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณไม่เคยได้รับความกระจ่างหรืออะไรเลยนะคะ หรือคุณที่เป็นโสดจริงๆเนี่ย ใครที่กำลังเข้าเข้าจะเข้ามาบอกรักคุณอาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณออกไป นะคะ มีพลังงานที่แตกต่างกันนะคะ เป็นคนขยันมุ่งมั่นเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองนะคะ ชัดเจน เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานติดต่อสื่อสารนะคะ นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย และเป็นคนที่ตรงๆชัดเจน นะคะ เป็นคนที่ มุทะลุมากๆ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้อง พูดจริงทำจริงนะคะ มีความชัดเจน มีความมั่นคง เด็ดเดี่ยว นะคะ ด้วยความที่ว่าเจ็ดเหรียญทำอะไรเขามีการรอคอยอะไรได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้น ดูดีๆว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของเราที่เราเจอที่เรารู้สึกครั้งแรกว่าว่าใช่มันจะใช่จริงๆหรือเปล่านะคะ เขาจะต้องมีการทำการแสดงการกระทำคำพูดแล้วก็ความรู้สึกระยะทางนะคะ กาลเวลาให้คุณได้รู้สึกเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจนะคะ เพราะฉะนั้น ดูดีๆนะ แต่คนคนนี้ที่เข้ามาถ้าตาม หน้าไพ่เป็นคนที่ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เขาจะมาพิชิตหัวใจของคุณ นะคะ มันจะเป็นมันจะเป็นความ มันจะเป็นการบอกรักหรือว่าความรู้สึกการเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบชัดเจนแบบจับต้องได้จริงๆนะคะ เป็นโอกาสที่จับต้องได้สัมผัสได้ การมองเห็นอนาคตซึ่งกันและกันนะคะ การชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ประมาณนี้นะคนกองที่หนึ่ง Obtain your love อืม เห็นไหมคะ เขาจะมาบอกรักคุณ เขาจะมาให้ความรักกับคุณ เขาจะเข้ามา support ดูแลคุณได้นะคะ เขาจะมาทำให้คุณหวาน แล้วก็โรแมนติกมากๆเลยนะคะ เข้ามาบอกรัก เข้ามาตกหลุมรักคุณแล้ว ก็มาบอกรักคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เขาจะมาทำให้คุณรู้สึกโรแมนติกนะคะ โรแมนติกมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่ว่า เหมือนกับคืออารมณ์ของเขาเก้าถ้วยมันเป็นคนที่แบบ enjoy กับชีวิตตัวเอง เป็นคนที่ happy กับกับตัวเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็อยากให้ความสุขของเขาที่เขามีนะคะ มอบให้ใครสักคนหนึ่งเหมือนกันที่เป็นรักความรักของเขานะคะ เข้ามาหาคุณ เข้ามาจีบคุณนะคะ เขาจะเข้ามาจีบคุณ เข้ามาเกี้ยพาราสี เข้ามา flirt คุณนะคะ แล้วก็ จะมีการที่จะทำให้ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์มันกระจ่าง แล้วก็ความสัมพันธ์มันชัดเจน แล้วก็จับต้องได้นะคะ เพราะฉะนั้นใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป step by step นะคะ นี่คือใครกำลังจะเข้ามาบอกรักคุณนะคะ คนกองที่หนึ่งนะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ฟังไว้เป็นพลังงาน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ใครกำลังจะเข้ามาบอกรัก คุณนะคะ ใครจะเข้า ใครกำลังจะเข้ามา บอกคุณว่ารักสินะคะ <laughs> จำผิดนะคะ ใครกำลังจะเข้ามา บอกคุณว่ารักมาดูสิ แปดดาบ The Magician นะคะ ห้าถ้วย เป็นคนที่คุณเจอแล้วนะคะ เป็นคนที่ ฉลาดหลักแหลมนะคะ เป็นคนที่ฉลาดเก่งนะคะ มีความรู้มีความสามารถนะคะ เป็นคนที่อยู่ไกลก็ได้นะคะ เป็นคนที่คุณกับเขาเนี่ย ห้าถ้วยคือความเสียใจนะคะ คุณที่คุณเจอแล้ว คนที่คุณรู้สึกว่า เขาเสีย ทำให้คุณเสียใจนะคะ เขาอยากมาบอกรักคุณ เก้าดาบ The Star อืม จริงๆไพ่ออกมาสองใบนะคะ Two of Cups นะ สามเหรียญนะคะ The Star แล้วก็ Two of Cups เป็นคนที่คุณเจอแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกมันเป็นห้าถ้วย ห้าถ้วยกับความเสียใจที่ได้ทำลงไปแล้วนะคะ เหมือนกับว่า แล้วก็ขึ้น Two of Cups ด้วยนะคะ เป็นความรู้สึก คุณกับเขาเจอกันครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าประทับใจซึ่งกันและกันมากนะคะ ตกหลุมรักซึ่งกันและกันมากเลยทีเดียว คุณกับเขามีอะไรที่ เอ่อ เข้ากันได้ดีนะคะ มีอะไรที่ลงตัว มีอะไรที่เหมือนกัน แต่มีความแตกต่างกันเกิดขึ้น เขาคนนั้นอาจจะเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา นะคะ เพราะว่าสามเหรียญ แล้วก็ The Star อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา คนที่ popular นะคะ มีความเป็นผู้นำ แล้ว The Magician เขาเป็นคนที่เป็นคนนัก เป็นนักคิด นักคิด นักวางแผน นักวิศวกรนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถ ฉลาดหลักแหลม มีไหวพริบปฏิภาณที่ดี นะคะ แล้วก็รู้ด้วยว่าความสัมพันธ์ควรจะเป็นไปทิศทางไหน เขาจะมีทริคในการลองใจกับคุณนะคะ มันมีเรื่องทำให้เกิดความเสียใจกันเกิดขึ้น ความให้เกิดความเสียใจ ความกังวล ความคิดมาก การติดปัญหาต่างๆ สตรัคต่างๆ ซึ่งจะยัง เอ่อ พัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ มีความกังวล มีความเสียใจ มีความสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว เก้าดาบ มีความคิดมาก คิดเยอะ มีความประมาท อยากปรับความเข้าใจ The Star นะคะ อยากปรับความเข้าใจนะคะ ปรับความเข้าใจ ปรับความรู้สึกซึ่งกันและกัน อยากเริ่มต้นใหม่ อยากปรึกษาหารือ อยากพูดคุยกับคุณ วางแผนในเรื่องของอนาคตนะคะ อยากเข้ามาเจอกับคุณ แล้วก็อยากเข้ามาบอกคุณว่าเขาหลงรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ Two of Cups นะ มันเป็นอารมณ์แบบว่า ครั้งแรกที่คุณกับเขาไม่ว่าคุณจะเจอเขาออนไลน์หรือว่าเจออะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าประทับใจซึ่งกันและกัน มีความเหมือนกันอาจจะเป็นคนทางไกลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นะคะ แล้วมันอยู่ๆมันมีปัญหาเรื่องของสถานการณ์เรื่องของการไม่เข้าใจกันนะคะ ทำให้รู้สึกว่านิ่งแล้วก็หยุด หยุดไป ไม่มีทางออกไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณอาจจะตัดจบหรือว่านิ่งจากเขามานะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ฉลาด เพราะฉะนั้น เขาจะรู้ว่าความสัมพันธ์ควรจะไปทิศไปในทิศทางไหนนะคะ รู้ว่าควรที่จะทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว ห้าถ้วย มีความคิดมากเหมือนกัน ความคิดมากความกังวลว่าคุณจะไม่ได้เริ่ม ไม่อยากเริ่มต้นกับเขาหรือไม่อยากที่จะเจอกับเขาแล้ว หรือไม่ หรือไม่อยาก say yes อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันเป็นการเข้ามารอคอยการเข้ามาพูดคุยกัน แล้วก็พูดถึงเรื่องอนาคต แล้วก็ปรับความเข้าใจแหละนะคะ ปรึกษาหารือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เขาอยากบอกคุณได้ว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขานะคะ คือคนที่ใช่ คือคนที่มีความรู้สึกว่าเหมือนกัน มี energy พลังงานเหมือนกัน แต่มีความ รู้สึกเหมือนกัน มีเคมีที่เข้ากันนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือที่ใช่ ถ้าคุณยังไม่ได้เจอใครนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้เจอใคร ถ้าคุณยังไม่ได้เจอเขา เขาอาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่มีความ ความเจ็บปวดเสียใจมาก่อนนะคะ มีปัญหาที่มันติดอยู่ภายในใจของเขา นะคะ แล้วเขาเป็นคนที่ฉลาด มีความฉลาด มีความหลักแหลม นะคะ มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่คิด คิดเยอะ คิดมาก มีความกังวลนะคะ หรือว่าเป็น คนทางไกล แล้วก็เป็นคนที่ มีการวางแผนในเรื่องราวของชีวิตตัวเองได้ดี เป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนานะคะ ตัวตนของเขาได้บอกไปแล้ว ถ้าคุณยังไม่เจอใครนะคะ แต่ถ้าคุณเจอเขาแล้ว เขาอยากที่จะเข้ามาบอกรักคุณนะคะ ถ้าคุณยังไม่เจอใคร คุณอาจจะได้เจอใครลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีความต่างจากคุณนะคะ power ต่างกันก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้ แต่ว่าจะมีพลังงานของการตกหลุมรักกันครั้งแรกที่เจอ รู้สึกว่าเหมือนกัน คล้ายๆกัน เคมีเข้ากันนะคะ มี passion บางสิ่งบางอย่างเหมือนกันมากๆเลยนะคะ แต่มีความรู้สึก พลังงานไพ่มันออกมาว่าคุณเจอกับเขาแล้วนะคะ คุณเจอกับเขาแล้ว แล้วก็เหมือนกับมีเรื่องราวทำให้รู้สึกว่าทำให้เสียใจเกิดขึ้นนะ เพราะว่าขึ้นห้าถ้วย นะคะ เขา ห้าถ้วยมันเป็นการมองไปยังความรู้สึกของตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองทำ สิ่งที่ตัวเองพูดไปนะคะ มันเสียใจ มันมีความวิตกกังวลคิดมาก อยากกลับมาปรับความเข้าใจ พูดคุยปรึกษาหารือกับคุณ แล้วก็ไม่อยากบอกรักคุณนั่นเอง เห็นไหมคะ การบอกรักนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานคนกองที่สองนะคะ Message ถึงคุณก็คือ tell tell the truth นะคะ บอกความจริงนั่นเอง เขาอยากบอกความจริงในใจของคุณว่าเขารักคุณ นะคะ อยากบอกความจริงแล้วก็พูดคุยความจริงซึ่งกันและกันนะคะ สามเหรียญพูดคุยปรึกษาหารือ นะคะ ความจริงทั้งสองฝ่ายนะคะ หันหน้าเข้าชนกันแล้วก็คุยกันว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นไปในทิศทางไหน มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า นะคะ แล้วก็อยากบอกรักคุณนั่นเองนะคะ การบอกรักการตกหลุมรัก แล้วก็พูดความจริงซึ่งกันและกันต่อหน้ากันหน้าต่อหน้ากันซึ่งซึ่งหน้ากันนะคะ คนกองที่สองก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะ ขอให้ทุกคนฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ รักษาสุขภาพกันด้วยไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรา ใครกำลังจะเข้ามาบอกคุณว่ารักนะคะ มาดูสิ ใครกำลังจะเข้ามาบอกรัก คุณกองที่สามคะ The Sun โอ้ passion ธาตุไฟนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ มีความเป็นผู้นำ มีความทะเยอทะยานนะคะ จะทำอะไรต้องประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ทำอะไรที่มีความต่าง มีความคิดต่างนะคะ เป็นคนที่ active ตัวเองอยู่เสมอนะคะ ขวนขวาย พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อาจจะประสบความสำเร็จในตัวเองแล้วนะคะ อาจจะเริ่มจากศูนย์นะคะ สร้างตัวเอง สร้างเนื้อสร้างตัวจนเป็นคนประสบความสำเร็จ นะคะ ในชีวิตของตัวเอง passion ของธาตุไฟ ห้าเหรียญ เป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างเยอะแยะอย่างที่บอกค่ะ และเป็นคนที่ จะเข้ามาเคียงข้างเคียงคู่คุณ เป็นคนที่มั่นคงและมั่งคั่งมากนะคะ เป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากมายเลยทีเดียว สิบ เหรียญเห็นไหมคะ อาจจะเป็นระดับผู้บริหารระดับผู้นำระดับ ซี อี โอ ได้เลยนะคะ แล้วก็ห้าเหรียญเป็นคนที่ เอ่อ เขาจะไม่ทิ้งคุณนะคะ แม้ว่า ไม่ว่าคุณจะเสียใจเจ็บปวดแค่ไหนนะคะ เห็นไหมคะว่าม้าตัวนี้เจ็บขาเขาจะเคียงข้างเคียงคู่กับคุณ ค่อยๆเดินกับคุณ ค่อยๆประคับประคองคุณกับเขาไปสู่สิ่งที่มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งแน่นอนนะคะ เขาจะมา support ดูแลคุณแล้วก็มาบอกรักคุณด้วยนะคะ หรือไม่คนคนนี้ผ่านเรื่องราวหนักๆมาอย่างเยอะแยะมากมายในชีวิตเขา ความบาดเจ็บนะคะ ในเรื่องของความรักต่างๆนะคะ เป็นคนที่สมถะนะคะ อาจจะคนมั่งมีอยู่แล้ว เป็นคนที่ดูเรียบๆง่ายๆ เป็นคนที่สมถะนะคะ แต่งตัวดูดีมีเสน่ห์มีไลฟ์สไตล์นะคะ สี่เหรียญ เป็นคนที่ขี้หวงเหมือนกันนะคะ ขี้หวงขี้หึงเหมือนกัน แล้วก็รัก หวงแหนทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เป็นของเขานะคะ ความรักเขาก็หวงแหนเหมือนกัน เขาจะหวงแหนคุณ หวงแหนคุณไม่อยากเสียคุณไปไหน ไม่อยากทิ้งคุณไปไหนเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ เป็นคนที่คุณกับเขามีความต่างกัน เพราะว่าเขาอาจจะอยู่ ในที่ที่มีหิมะ เห็นไหมคะ หิมะ <laughs> แต่คุณอยู่ในที่ที่ ร้อนแรงนะคะ ดั่งไฟนะคะ ตัวตนของเขาออกมาแล้ว ธาตุน้ำนะ King of Cups ธาตุน้ำ เป็นผู้ชายที่ละมุนนะคะ เป็นผู้ชายรักทะเล รักธรรมชาติ รัก รักธรรมชาติ รักความสมถะนะคะ ชิลๆนะคะ ชิลๆ รักธรรมชาติ รู้สึกว่า เอ่อ ถึงจะมั่งมีอะไร แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่สมถะสมถะ แต่งตัวก็ไม่ได้แบบหรูหราโอ้อวดอะไร ก็คืออยู่ในธรรมชาติของตัวเอง แต่เวลาเข้างานสังคมอาจจะต้องแต่งตัวดูดีบ้าง หรือว่าถ้าไปบริหารการจัดการในหน้าที่ของตัวเองก็อาจจะต้องแต่งตัวนะคะ ตามตามให้ถูกกาลเทศะของสถานที่นั้นๆนั่นเองนะคะ เป็นคนโรแมนติกนะคะ เป็นคนโรแมนติก เป็นคนหวาน อ่อนโยน อ่อนหวานนะคะ น่ารักนะคะ คนคนนี้เป็นคนคิดมากเหมือนกัน คิดเยอะเหมือนกัน แล้วก็ อะไรที่ลังเลก็จะยังไม่ตัดสินใจนะคะ เป็นคน หวงแหนนะคะ มากๆเลยนะคะ และเป็นคนที่ ต้องประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิต คนนี้จะเข้ามา support ดูแลคุณนะคะ สองเหรียญ เข้ามาบอกรักคุณ เข้ามา support ดูแลคุณ เปย์คุณทุกอย่างเลยนะคะ สองเหรียญเป็นคนที่มีความต่าง เห็นไหมคะ เขาอาจจะอยู่ อีกฟากหนึ่งของของ ของคุณก็ได้นะคะ มีหิมะตกนะคะ หรืออีกฟากหนึ่งของจังหวัด <laughs> นะคะ อาจจะเป็นคนแบบ อยู่ไกลกันบ้างหรือว่าอะไร แต่คุณสองคนจะมีความเหมือนกันนะคะ มี energy พลังงานที่เหมือนกัน แรงดึงดูด แล้วก็แรงเหวี่ยงของจักรวาล แรงดึงดูดพลังงานจักรวาล หรือว่าพลังงานแห่งแรงดึงดูดจะนำพาให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน คุณกับเขาจะมี passion ซึ่งกันและกันนะคะ มันจะเป็นเครื่องหมายของ infinity ความรู้สึกที่ไม่สิ้นสุดนะคะ ถึงแม้จะมีความห่างความต่างกันยังไง แต่เหมือนกับว่า มันจะมีบางสิ่งบางอย่างภายในจิตใจ รู้สึกว่าดึงดูดคุณกับเขา คิดถึงเสมอ มีความคิดถึงกัน มีความไม่อยากที่จะปลดปล่อย ความรู้สึกนี้ออกไป จะต้องไขว่คว้านะคะ คุณมาไว้เป็น เป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ ให้คุณมาครอบครองนะคะ ให้ได้คุณมาครอบครองมากๆเลยนะคะ และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ ยิ่งใหญ่ในในตัวเองนะคะ ดูจากจากพลังงานไพ่ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นคนที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็คิดใหญ่มากนะคะ ทำอะไรต้องประสบความสำเร็จ ต้องมีความจริงจัง มี passion ของธาตุไฟ แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ และเป็นคนที่สมถะด้วย ดูดี ดูมีไลฟ์สไตล์ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะหึงหวง เขาจะคอย หวงแหน แล้วก็รักคุณมากๆ มาบอกรักคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานไพ่ที่มั่นคงมั่งคั่งมากๆ แล้วก็มีความโรแมนติก มากๆเลยนะคะ Message ถึงคุณคือ breathe deeply นะคะ เหมือนเหมือนกับว่าหายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจเข้ากับธรรมชาติกับสิ่งที่ มันจะเป็นไปนะคะ อะไรที่มันจะเป็นไป ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันแล้วให้ทุกอย่างมันเคลื่อนไปตามวันแล้วก็เวลานะคะ สูดอากาศหายใจนะคะ เข้าลึกๆ เมื่อไหร่ที่เราอยู่กับท่ามกลางธรรมชาติ หรือว่าสิ่งที่เราชอบรู้สึกว่าปลดปล่อยความรู้สึกให้มันหายใจเข้าหายใจออก มันจะรู้สึกโล่ง มันจะรู้สึกเฟรชมากๆเลยนะคะ อะไรที่ มันยังไม่ใช่ มันก็ยังไม่ใช่ อะไรที่มันถึงเวลาใช่ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะลงตัวแล้วมันจะง่ายมากๆนะคะ มันจะไม่มีอุปสรรคใดๆเลยนะคะ นี่คือ ใครกำลังจะเข้ามาบอก คุณว่ารักนะคะ คนกองที่สาม พลังงานไพ่สวยมากๆเลยทีเดียว ยังไงฟังไว้เป็นไกด์ไลน์แล้วก็พลังงานนะคะ พลังงานดีๆบวกๆนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ